สบายดีและสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่รับโชคไปในวันจันทร์ที่ 4 กันยายนที่ผ่านมานะครับ สำหรับเลขเด่นลาวงวดนี้ตรงกับวันพุธที่ 6 กันยายน พ.ศ. 2566 งวดนี้ได้แก่ 5390 จับคู่ 3 ตัวเด่น 593 457 506 จับคู่ 2 ตัวเด่น 50 53 57 วิ่ง 5 ลูดเน้น 3 เลขเด่นนี้สำหรับหวยลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยงบริหารทุนตัวเองด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคน รวยแล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ